เอาแล้วครับผมก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมวันนี้มาอยู่กับ Cry of Fear ในโหมด Custom Campaign นะครับผมที่มีชื่อว่า Memory นั่นเองนะครับผมโอเคเรามาลุยกันต่อเลยดีกว่า เมื่อ part ที่แล้วนี่มัน อ๋อปืนนี้ ผมทิ้งไปแล้วฮะ เดี๋ยว ศึกตอนนี้ขอดูที่ อาวุธปืนอะไรอย่างนี้ก่อนนะครับลูกซองมีเท่าไหร่เนี่ย เช็คก่อนฮะโอเค11ปืนพกล่ะ ปืนพกมี1ครับ จังหวะนี้ก็ต้องเป็นอย่างนี้ก่อนแล้วกัน นะโอเคเดี๋ยวขอเข้าไปดูในห้องนี้มันมีอะไรครับ รู้สึกไม่ค่อยดีตั้งแต่ที่แรกๆแล้ว เฮ้ยมีวาวว่ะ ต้องงานเข้าแน่เลยเนี่ย เดี๋ยวเอาเป็นปืนก่อนได้ไหม รู้สึกไม่ค่อยดีเลยครับ เก็บปุ๊บนี่ นั่นไงจริงด้วย ไอ้บ้า เป็นแม็กเป็นแม็กเป็นแม็กโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว ไอ้บ้าไอ้บ้า ยิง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 โอ้โหมันไม่ตายว่ะ ชิบหายแล้ว เดี๋ยว โอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว เอื้อ ต้องวางของไว้1ชิ้นครับ จะวางอะไรดีล่ะ วางนี้แล้วกันนะเราไม่เอาแล้ว โอเค เก็บปุ๊บแล้วเพ่นเลยใช่ไหม น่าจะอย่างนั้นนะ พูดเองเออเองนะเนี่ย ต้องใช้ครับเตรียมพร้อมครับผม ปั๊บ โอ้โหไปทางนี้เหรอโอ้โห วิ่งครับรออะไร วิ่งครับรออะไร โอเค เอาตัน Holy shit ไปไม่ได้ทำไงดีวะเนี่ย เข้าทางนี้ เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นบนขึ้นบนเฮ้ยเฮ้ย ขึ้นบนขึ้นบน โอเค โอ้โห ตันใช่ไหมเมื่อกี้ ก็ต้องงี้แหละนะฮะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้บ้า ไอ้เลื่อยไอ้เลื่อยใจเย็นไอ้เลื่อยโอ้ย เดี๋ยว ปีนบันไดขึ้นเร็ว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 ปีนดิ รออะไรโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ตัวเฮียนี่ก็เอ้ยจะเข้าประตูไม่รอแล้ว เฮ้ยไม่ได้แดกหรอกบอกเลย โอเคเรามีวาล์วแล้วครับ โอเค มา จังหวะนี้แหละ ผมนี่ เตรียมปืนไว้เลยโอเค use เดี๋ยว โอเค หมุนวาล์วโอเค เป็นแม็ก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 ครับ ยิงยิงยิง ยิงยิงยิงโอเค ไม่เป็นไรเลยเหรอ เฮ้ยนี่พูดจริงดิเดี๋ยว ตีช้าช้ามากช้ามากช้าช้า กระสุนสาดหมดแม็กเลยเฮ้ย ช้าโคตรช้าโคตรลบ ช้าโคตรช้าโคตรโคตรช้าโคตรช้าโคตรช้า ช้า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  ปุ๊บกูไปแหละ <laughs> ไม่เล่นด้วยก็ได้วะไม่เล่นกูก็ไม่เล่นไปดีกว่าครับ ถ้ามันช้าสักขนาดนั้น เฮ้ยอะไรอะ สับเลย สับตรงนั้นเฮ้ยเปิดนั้นเปิดอยู่ครับจังหวะนี้โอเค กูดบายไปแล้วโว้ย ไม่รอแล้ว สาดกระสุนไปหมดแม็กแล้วครับเมื่อกี้ ไม่มีกระสุนแล้วเนี่ย ชิบหายละ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวนะ โอเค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 เดี๋ยวโอเค เอาเฮ้ย เมื่อกี้แม็กกระสุนไม่ใช่เหรอ ไอ้บ้าเก็บมาแล้วนี่ เฮ้ย โอ้โหเห็นเลย เอ้าแม็กกระสุนแม็กหลอกอีกแล้วเนี่ย ไอ้บ้า เอาไงดี นี่แล้วกันครับ เจอไอ้ตัวนี้นี่สู้ได้ครับ สู้ได้ครับบอกเลย อะไรอะไรมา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  มามามา มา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  บอกแล้วสู้ได้บอกแล้วสู้ได้ save ก่อน อีกแล้วเหรอ มา จัดมาครับ มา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 เดี๋ยวหลบให้ดีครับหลบให้ดีทางนี้ฟึบ ฟึบโอเคฟึบ ฟึบ ฟึบ อีกทีสุดท้ายเรียบร้อย โอเคไปครับ ฮัลโหล อีกแล้วนะมันมีเยอะจังวะ เชิบ มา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 จังหวะนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยหลบหลบหลบ อีกที อีกทีสุดท้าย อีกที เยอะจังวะ หลายทีจัด เดี๋ยวถ้างั้นกลับไป save เลยได้ไหม วิ่งกลับไป save ไปเนี่ย save จุด save อยู่ใกล้ๆ save ครับ โอเค อันนี้ลุยยาวแน่นอนนะ ชัวร์ๆมันต้องมีมันต้องหมดแล้ว เชื่อผมสิ มีกันเนี่ย เยอะจัง เยอะจัง เยอะจังโอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนมันตีแล้ว โอ้ย ทุกทีที่ตายต้องแทงตัวเองตายใช่ไหมเนี่ย โอ้ย เฮ้ย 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 เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว ยิงยิง ยิงยิง ยิงยิงยิง ยิงออกทีละ3นัดก็ออกยิงทีละ1นัดเยี่ยมโอเคครับกดเมื่อกี้กด Z นะเพื่อที่จะเปลี่ยนโหมดในการยิง ใส่ลิงเยี่ยม อ้าว เดี๋ยวใส่ลิงเรามีอีกอันแล้วเนี่ย อีคลิปสองจริงด้วย อย่างนี้ก็จิ้มเลยครับรออะไร โอเค กระสุนโอ้โหอย่างนี้ก็เอ็มแล้ว เอา ถือมันขึ้นมาครับจังหวะนี้โอเค มาเอ้ยเอ้ยไอ้บ้า ปืนลั่น ตลกกับมึงไหมเนี่ย ไม่เลยฮะ โอ้โอ้เดี๋ยว กระโดดโอเค ยิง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 โอเค reload สวยงาม โอ้ยโอ้โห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  โอ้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  เออ fuck yeah you bastard Oh what's going on my head ไอ้บ้าเอ้ย พอมันมากครับ จังหวะนี้ Kill all enemy เอ้ามานี่เฉยๆเลย เฮ้ย Metal Gear Solid ไอ้บ้า เอ้ยอะไรเนี่ยมัน Metal Gear Solid เฉยเลย เดี๋ยว ไม่มีกระสุนให้แล้วเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวผมเมายาหรืออะไรเนี่ย เอาอันที่สามแล้วกันนะ ลงมาได้ยังไงเนี่ยเฮ้ย เอา Kill enemy advance โอ้โอ้โอ้ shit shit โอ้เดี๋ยวโอ้ advance เหรอ advance ยังไงอะ โอ้โอ้ shit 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 เดี๋ยว โอเค โอเค เสียเลือดเลย โอ้ shit เดี๋ยวนะว่ามีอีกเนี่ยมีอีกนี่ชิบหายแล้วครับเนี่ย โอ้ my god อะไรวะเนี่ย เฮ้ยมีอะไรอยู่ในนี้ด้วยฮะ save เปิดไม่ได้เนี่ย ตอนนี้ผมอยู่ในห้องห้องหนึ่งนะ แล้วก็ คงต้องลงล่างแหละ ไอ้บ้าตัวโคตรใหญ่ เดี๋ยวตัวใหญ่มากครับจังหวะนี้ โอเคเราต้องเก็บลูกกระสุนใช่ไหมเนี่ย แม่งออนไททันจริง วิ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ยลุกลุกไอเอิร์ธลุก ลุกดีรออะไร อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว save ไม่ได้ save อันนี้หรอ โหลดเกมโหลดเกม เดี๋ยวอันที่ อันนี้เปล่า เอออันนี้หรอกมั่ว เดี๋ยว มันต้องสู้ได้ดิ ต้องสู้ได้ดิ ตัวใหญ่เหรอตัวใหญ่เหรอไม่กลัวเว้ย มาใหญ่นักใช่ไหม เราก็มีกระสุนของเราครับจังหวะนี้ มาเราลุยได้ทุกเมื่อครับ ลุยได้ทุกเมื่อบอกเลย ลุยได้ทุกเมื่อครับ ยิงยิงตายตายเป็นกันเว้ย เดี๋ยวโอ้ ใจเย็นพี่ โอเค ยิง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  อีกหนึ่งแม็กแล้วเนี่ย ยิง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  ตายเป็นบ้างไหมเนี่ยเฮ้ยพวกมึง มา เอาเว้ย เอาเว้ย เอาเว้ยเอาเว้ยตายตายตายมา เรียบร้อย yes ตายไปหลายรอบเลยทีเดียวเชียว โอ้ มันคือความฝันงั้นเหรอ ที่เราเพ้อไปทั้งหมดนี่คือความฝันครับ What's going on anyway จะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ล่ะ All this time เอาเฮ้ย เอ้า เป็นหน้าใครวะเมื่อกี้ ไม่ใช่หน้าซีมอนนะ What SMS มาครับ อะไรวะเนี่ย Run for you Simon เฮ้ย chapter 8 แล้วฮะ เดี๋ยว มีจุด save เหรอ เฮ้ย ใส่ลิงก์เก็บไม่ได้นะ ให้ตายเถอะ โอเคครับ เดี๋ยวขอหยุด part นี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ part หน้าผมจุด save ไม่มีเดี๋ยวเล่นต่อเลย นะพักหยุดตัดก่อนเดี๋ยวมันเยอะเกินไปนะผม โอเคเดี๋ยวขอหยุด part นี้เพียงเท่านี้ก่อนเลยกันนะครับผม เจอกันใหม่ part หน้าผม บ๊ายบาย
Yeah.